สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับน้องกระสู่เกม Blox Fruits นั่นเองยูฮู และในครั้งนี้ผมจะพาทุกคนมาล่องกระโดดโลดเต้นไปตามสถานีต่างๆ ของเกมนี้ครับทุกคน ซึ่งเกมนี้ฝั่งทางด้าน ซ้ายมือเฮานะครับน้องก็จะเป็นด่านแต่ละด่าน และในด่านแต่ละด่านนี่ก็สิมีหลายๆด่านให้เฮาเลือกเล่นตามใจชอบครับทุกคน ในด่านแต่ละด่านนี่มันเหมือนกับในความฝันเลยครับ ซึ่งเขาสิให้เฮากระโดดแล้วก็ เหาะไปตามสถานที่ต่างๆนะครับเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมจะพาทุกคนมาลองเล่นด่านแรกเลยดีกว่า อันนี้ก็สิเป็นแบบด่านอีหยังก็บ่รู้คันซั้นเฮาลองเข้าไปเบิ่งเลยดีกว่าด่าน Move นะฮะ ว้าวเฮาเข้ามาด่านนี้เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน เราจะเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมนี่ว่างเปล่าอีหลีครับ และเสียงเอฟเฟกต์นี่โอ้โหฟังแล้วเหมือนรู้สึกแบบเหมือนอยู่ในความว่างเปล่าอีหยังนี่ล่ะทุกคน โอ้โหไปดีกว่า เหมือนเวลาจะจับเวลาครับทุกคนชึบ ขั้นตอนเฮาต้องกระโดดอะจู้โอ้โหผ่านไปอย่างหวุดหวิดผ่านไปอย่างหวุดหวิดนะฮะเอาละครับ ตอนนี้เฮาต้องทำการ ฟ้าวนะครับเนาะอะจึบอะจึบอย่าให้ตกมันเป็นเด็ดขาดเด้อครับ โอ้โห ถือมีดนี่สิไปฆ่าผู้ใดอยากรู้ อะจื้ออ้าวอ้าวโอ้โหไม่ตรงนะฮะ โอ้โห มันกระโดดยากอีหลีครับเกมนี้มันต้องแบบหาจังหวะโดดดีๆครับทุกคนแบบว่าเอาไม้ก่อนดีกว่าครับ มาจังหวะนี้ไม่พลาดแน่ๆ ไม่พลาดแน่นอนนะฮะเอาละครับ ตอนนี้เฮากระโดดก่อนชึบ เฮาต้องหาจังหวะแบบกระโดดดีๆครับทุกคนเพราะว่าเกมนี้มันกระโดดส่วนมันจังไหนวะมันกระโดดยากแม่เดี๋ยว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 อะจึบ โอ้โห มันต้องแบบ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนก่อนก่อน มันกระโดดเสียนไปแล้วเดี๋ยวอะจึบโอ้โหมันก็เป็นจังซี่วะ ไหนมาลองดูอีกตาหนึ่งนะฮะ ดังที่ผมไปบอกไปก่อนแล้วนะครับเนาะมันต้องหาหม่องกระโดดดีๆครับ มา พร้อมแล้วชึบกระโดดไปสองสามโยก โดดยังไงให้สุด โดดยังไงให้สุด นี่นี่แบบนี้เอง จึบ โอ้โห พูดได้ง่ายนะจ๊ะ ไม่ผ่านนะน้องนะ โอ้โห ถือสบาด้านแรก มันต้องหาหม่องกระโดดที่มันดีๆครับทุกคน เราก็ต้องแบบ หาหม่องกระโดดที่มันแบบ มันสิสามารถจุก สามารถกระโดดข้ามไปได้ครับ ซึ่งระยะทางที่ผมเล่นไปก่อนหน้านั้นมันห่างกันบักคักครับทุกคน เอาเป็นว่าผมสิมาลองเล่นด่านอื่นๆนะครับเนาะ โอ้ เห็นด่านประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ ไปด่านโตเกียวกันเลยดีกว่า มา ประเทศญี่ปุ่นนี่ฮ่องกงคอนนิจิวะมาแล้วมาแล้วโจดจึบโอ้โห โอ้โห กระโดดไม่ผ่านเลยนะฮะ เกมนี้มันค่อนข้างสิยากอยู่ระดับหนึ่งครับทุกคน หรือมันง่ายกับบ่รู้ เอาใหม่สักตา เอาใหม่สักตานะจ๊ะ กระโดด เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์เย็นๆใจเย็นลูกพี่ใจเย็นทางมันค่อนข้างจะชิดกันเรียบร้อยแล้ว อะชึบ เย้ จังหวะนี้ ก็สไลด์ไปเลยโอ้โหเดี๋ยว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  เออโอ้โห ข้ามไม่เอ่ยโอ้โหไม่ข้าม มาพร้อมแล้วจุดนี้ละ หาจุกหาจุกจุกหน่อยแล้วกันโอ้โหโอ้โห ข้ามไปอย่างหวุดหวิดว้าว อาหยุดก่อนจืบ หากระโดดจังหวะกระโดดโอ้โห อันไหนลองด่านอื่นซิเอาเป็นว่าเขามาลองเอาด่านสุดท้ายกันดีกว่าเฮ้ยมันเล่นได้บ่ว่ามันคือมีกากบาทวะเป็นว่ามาลองเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นด่านเมืองนะฮะเมืองนี้มีชื่อว่ากรุงเทพมหานครซึ่งจะมีตึกสูงล้อมรอบอยู่บริเวณรอบนะฮะซึ่งความสูงของตึกนี้คือโอ้โหไม่มีที่สิ้นสุดจ้า มาจังหวะนี้คงจะมีพนักงานทำงานอยู่ในตึกนี้อยู่เอ้ยไอ้นี่มันเป็นบ้าหรือเปล่ามันจะกระโดดตึกฉันว่าใช่แน่ๆเลยโอ้โห เทไปนะโทรเรียกหน่วยกู้ภัยมาเร็วๆมาช่วยนี่โอ้โหมาว่าฉันจะคิดสั้นอย่างนั้นหรือฉันเป็นนักกระโดดแห่งปีพ.ศ. 2563 นะ เอาละครับจังหวะนี้กระโดดก่อนจึ๊บเห็นว่าเขาถือมีดจะคิดว่าเขาขาดตัวตายเฮ้ยไดบู อะจู้โอ้โหอ้ายตกตึก เรียบร้อย มาเอาใหม่ จึ๊บอย่ามาว่าฉันเป็นคนผูกข้อตาย อันนี้โอ้ยตก เอาละครับจังหวะนี้เป็นจังหวะนาทีลุ้นตายถ้าก้าวพลาดแม้แต่ก้าวเดียวคุณอาจตายถึงเสียชีวิตได้หรืออาจจะ ไม่กล้าพูดจังหวะนี้รอฉันด้วย โอ้โห ข้ามาอย่างน่ากลัวชิบหายตึกนี้ไม่เคยปราณีใครมันสามารถพังลงได้ตลอดเวลาจืบเอาไปส่งหน่อยค่ะส่ง10 บาทไม่มีให้หรอว้า ตกเหมือนเดิม จะจังหวะนี้อะจึบอะจึบกระโดดแบบนินจาปงปักปงโชยปงลงสีลงปงโอ้โหตกบนเนิม มันอะไรจะยากขนาดไหนจ๊ะไหนมันลองดูใหม่สิ จิ้วจิ้ว จึบจังหวะนี้จะถึงตึกตรงนี้แล้วออกมา มาหับสันแน่ ก็มาหับแน่กระโดดก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยของเรามาข้ามตึกที่2ไปแล้ว จังหวะนี้จะเป็นวินาทีแห่งความโอ้โหอันมีหอดเทียนครับทุกคนอย่าเพิ่งไปโอ้โหสิไปก็บอกกู แต่ว่านี้อะจิ้ว จังหวะนี้อะจิ้วเหมือนเดิมมาละฮะ มาอ้าว เอาละครับ ขามามันนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าหันตกแม่โอ้โหขนาดเขาขามาได้เลยนี่สุสิพานมาได้อะไรฮะตอนนี้เขาต้องขึ้นเครนนี่ครับทุกคน เพื่อไปย่างตึกนั่นเอ้ยนี่มันงานก่อสร้างแถวนี้อันตรายห้ามขึ้นมาเล่นแบบเพ่นพล่านนะลูก ลูกอะไรผมโตแล้วโอ้โหแล้วมันคนคิดที่จะฆ่าตัวตายงั้นเหรือถือมีดด้วยไม่ใช่นะผมจะมากระโดดตึกเอาก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอจึ๊บโอ้โหไม่รอเลย มา ความพยายามอยู่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> ข้ามมาได้แล้วโอ้โห ยิปปี้ เรียบร้อย ข้ามนี้ไปนะฮะจังหวะนี้ค่อยๆไปค่อยๆไปครับทุกคน เฮ้ยก็จะถึงฟังฝัน เดี๋ยว จึ๊บค่อยๆเดิน เย้ เรียบร้อยยูฮู โอ้โห ถือซะว่าเกมนี้มีด่านบักหลายครับทุกคน ด่านนี้ก็มี ตั้งว่าโอ้โห สุดยอด ตั้งเยอะอ่ะ ด่านนี้ก็เป็นด่านพวกสารกัมมันตรังสีนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด่านแบบ เหมือนในความฝันเลยอะทุกคน มันมีหลายด่านครับทุกคน เอาเป็นว่าผมก็จะเล่นด่านที่มันแบบพิเศษพิเศษก่อนที่จะจากกันไปครับทุกคน คันซั้นก็เอามาด่าน สารกัมมันตรังสีเลยละกัน เข้าไปในห้องแล็บวิทยาศาสตร์ ขอต้อนรับสู่ห้องวิทยาศาสตร์ ที่เต็มไปด้วยสารกัมมันตรังสีและสารกัมมันตรังสี ถุย สาร อันตราย มา สารอันตราย โอ้โห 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 มันมีสปริงครับทุกคน สปริงก็ตกไปเลย อุ๊ย มันมีสปริง จึ๊บ จังหวะนี้หาตรงจุก จุกหน่อย จึ๊บ โอ้โห มันมีสปริงครับทุกคน ถือซะว่าย่นระยะทางการกระโดดของเฮาได้ พร้อม ไม่โดน เอาไหม เอาไหม จึ๊บ โอ้ พร้อมแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น มันค่อนข้างสิแบบ มันกระโดดไกลเกินไปครับทุกคน ผมบอกตรงๆ มา มา ตานี้สิเป็นด่านสุดท้ายแล้ว อันนี้กดยากชิบหาย ชิวลอยแล้วล่องไปนะฮะ ณ จุดเริ่มต้นของผม อะจืบ อะจืบ หยุดก่อน อู้ เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะเนี่ย เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะ เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะ โอ้ย มันจะผ่านได้ไหมเนี่ย เอา เอา เออ แบบนั้นละ เออ หาหม่องจุก หาหม่องกระโดด หยุด อู้ มันอะไรจะยากเย็นขนาดนี้ โอ้ย ทุกคน มันค่อนข้างสิยาก เออ เอาละครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับ สำหรับเกม Prop Pro ในครั้งนี้นะครับเนาะ ก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับเนาะ ด่านวังหันนี้ อู้หู ไม่น่าเลือกเลยนะฮะ ด่านสารกัมมันตรังสีนะฮะ ไม่ค่อยจะผ่านเลยด่านนี้นะฮะ ก็มันสิมีสปริงในตัวครับทุกคน โดดปุ๊บ มันก็สิแบบกระโดดปุ๊บ แบบมันกระโดดแบบเร็วเลยเด้ พอกระโดดปุ๊บ เฮาสิกะระยะหม่องลงบ่ถืกบัดนี้ เพราะว่ามันแฮงคักแม่นบ่ล่ะ เออ มันก็สิยากอยู่หน่อย เล่นไปหลายรอบแล้วครับ ยอมรับตรงๆมานะ ว่านะเกมนี้มันยากมากนะฮะ ถ้าไผนี่แบบมีสกิลการโดดอยู่แล้ว หรือเล่นเก่งอยู่แล้วก็ผ่านมันก็ง่าย แต่หากคนที่เล่นบ่ทันเก่งมันก็สิยากอยู่จักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ย ท้อถอยกับเกมนี้มาก แต่ว่าโดยรวมแล้วเกมนี้ก็เฮ็ดออกมาดีครับ เสียงเอฟเฟกต์ฟังแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกแห่งความว่างเปล่าอย่างประมาณนี้นะครับเนาะ เอาเป็นว่าถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ผมนั่นนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ